เธอเป็น
ไม่ต้องมาเธอ
หากที่ดีเรายังได้เจอกัน อุตส่าห์ใจความรักจริงมองเธอที่แท้ คนเก่า สุข ไปไหนเนี่ย เออ เริ่มทยอยกลับ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
รอให้ท่านสองดรก็
ครับ
เดี๋ยวขอเป็นช้าๆหนึ่งเพลงแล้วกันไปตามมานะครับวันนี้เพลงเบาๆอุ้ยเปิดไปสั่ง มาใจสั่น ขอเสียงดังๆกับคนที่รักนะดรอุดมค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ รักนะดรอุดมโป่งฟ้าไหม ถ้ารักขอเสียงดังๆอีกที คนอื่นจีบได้แต่มือกีตาร์ฉันขอนะ ชื่อเลยนะ ขอเสียงตบมือกับมือ percussion ด้วยค่ะพี่ค่ะ
พี่โห
ตบมือพี่โหน่งค่ะตบมือมือกีตาร์ด้วยนะคะ
ไม่
วันนี้บอกว่าให้ร้องพี่ร้องเอง
หน้าตายเหรอ
ก่อนจะถึงโกหกหน้าตายดิฉันขอสาว
เย้ เออร่วมสนุกกัน
ต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆหน้าตาน่ายิ่งยิ่งได้เป็นเหลี่ยมเทียบสาวบางโพ ที่สุด ท่านดรสุกิจการของมัชฌาบอกว่าเต็มที่
ยังคงคุณ แลไหนจะทำตามตัวยังหัวใจ ใจสุดแสนดัง ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ เพียงแต่หลงเดินตาม รวมตัวเธอทำใจ
จริง
จริงเธอก็รักเธอรู้เต็มอก ใหญ่
เอาพ่อกูมาแล้ว พ่อ พ่อ
ตอนตอนเอ๋มายืนอ่ะไม่เป็นไรอะค่ะ แต่พอคุณนกมาอะไรมันเกะกะไปหมด
นะครับแล้วก็วันนี้ คนก็จะเยอะเพราะว่าบริษัทจากกรุงเทพนะครับแล้วก็มาจากทั่วประเทศไทยนะครับก็ปีนี้ปีนี้พอดีโควิดมันผ่อนคลายเราก็ แล้วก็ไม่อยู่ในช่วงหน้าเลือกตั้งเราก็เลยเลี้ยงกันที่นี่ นะครับแล้วก็เชิญ พวกเรามาร่วมด้วยนะครับก็มี รำวง อาราบิกนะครับแล้วก็ซุมบ้า ทารหัสกลุ่มเพื่อน นะก็คณะสูตรกลุ่มเพื่อน เมื่อคืนเราคิดไปคิดมา ก็เลยโทรหาโจโจ้เขาตอน ประมาณสักตีหนึ่งมั้ง นะให้นายกคมสันโทรหาโจโจ้น้องโจโจ้เขาน่ารักโดมิแนนต์นะครับเนี่ยน่ารักมากเขาอุตส่าห์มาสร้างสีสันให้เพราะว่า ให้ผมร้องคนเดียวทั้งคืนนี่ผมไม่ไหวแล้วเขาจับเอาเนาะจับเอานะครับก็เดี๋ยวมีรางวัลก็ได้มากบ้างน้อยบ้างก็เอาฮาๆไปเนาะ นี่พิชาป้อมค่ายตัวจริงเสียงจริงเอาหยีหยีหยีเอาตังค์ให้ ชมเดือนของศักยภาพของในเครืออะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาสนุกกันดีกว่า ยามเย็นลมช่วยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเดินลม ยามเย็นลมช่วยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเดินลม เป็นท้ายผ่านโอนเอ้ยเดินลมสุขสมดังใจ กำเรือเล่นใจยกสายดึงสายให้ลอยลมโอน
ชูมือสูงสูง
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น พัดทางฟันไฟว่าเอ้ยปักใจไปถึงการดา ผ่าน ผ่านมาว่าปากลงมาให้ลอยลม เธอรับไปไกลตามองว่าบนฟ้าแล้วพาใจสาว
ขอเสียงดังๆหน่อย
ยามเย็นลมจะมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอย ยามเย็นลมจะมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอย เป็นไม้ พัดวนฟ้าลมสุขสมตั้งใจ กำเชือก ยกใส่กายให้ลอยลง มีหลักฐานบันทึกเป็นตำราให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเราเรียนกันที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องคุณช้างคุณแผนและสตรีที่ชื่อวันทองหรือยิ่งต้องใจ วันเหลืองคืนเดียวฉับไว้ ลบย่องเข้าไป ในเจียนางพิน
สิ่งสวยงามมาแต่เช้า ส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อน สาวสาวจ๋า สาวสาวจ๋า สาวสาว
อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงใจ โอ้ทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามคิดที่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่เธอ คนเดียว
ขอเสียงคนรักท่านป้านกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แปดสิบยังแจ๋ว
ใจ มันคง แล้วใคร จะสู้ต่อ ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยล่ะ พูดพูดว่ายังรักกันไป รู้ว่าเธอน่รักกันจริง รู้ว่าเธอได้อยากมีใจ รู้ว่าเธอไม่อยากจะไป บางคำที่เก่าเก่าอยากให้เธอพูดไปอยากที่เคยเคยแค่นั้นจะยังไงพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังอยากจะฟังมันตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า แล้วใจเธอได้ยินแล้วกัน สากสากที่ได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดีไป รู้ว่าเธอรักกันจริง รู้ว่าเธออยากมีใจ รู้ว่าเธออยากกันไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินก็พูดไปอยากที่เคยเคย
ชูมือสูง
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ฟังก็อยากจะฟังมันจะนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเป น่าจะตายเธอมาเลี้ยงแลแต่ยันไม่ว่ารักแต่ทำไมไม่เทคแคเอ๊ะหรือว่ามันตามเธอไม่รักกัน จังเลยที่เจอกันมาตั้งสูงสูงกันนะคะ มาหากันรู้ไหมหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ ดอกตนกเลย ออกมามาหากันรู้ไหมหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอโอเคนะคะนะคะออกมาเจอกันโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานนะคะนะคะออกมามาหากันรู้ไหมหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
เขียนมีสักกลันนะฮะ ปีชาหลดบุญ สุชาวดี รัชวัฒน์พินนะครับลำวงครับ ชัยโยชัยโยชัยยาชัยยาใครอะชัยยา ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นร้อนสารวันเออ เปียลงสารวันเปียลงเปียลงก่อน แอลเอ ความขึ้นกำลังท้อให้ฝึกเอาไว้อยู่ในแดนดงรูปหล่อลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นเอาลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเออ ระวังสารวันจะออก สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสารวัน ที่เขาฟังน้องมาแล้วพ่อแล้วนะ ชาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความจริงกัน
ฉันคงไม่ใช่นางเอกอยู่บทต้องอดต้องทน แสนใจเย็นความเป็นสิ่งส ตา ฉันมีที่เปล่าไป เอาช่วยกันครับผม
ฉันจะพักเรื่องพักเรื่องนกเรื่องฟ้าไม่ใจ พันไม่ไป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  ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่าน อันใดฉันที่ใจละมา ร้องอะไรสักทีเธอนี้ไม่ ใครรักใครจริงจะไม่ก็จริง ความใจต้องการต่อมาเอาคุณ น่าชื่นตาตาจะแฟนที่ตาจะมีใจ ใจรักการุณใจขาดแต่ตีกา แต่เข้าพรรษา น้องเสียงกองยาวก็ยังพอมี ไม่นะ จะแอบเลยเออจะให้พี่เกิดหรือนงยาวไม่น่าขาวมาลำกองยาวกับพี่ยา จับจองของแล้วน้องไปอยู่ในนา จะแอบเลยเออจะให้พี่เกิดหรือนงยาวเออจะให้พี่เกิดหรือนงยาวมาไม่ได้ เอามาแล้วเว้ย ใครมีลูกสาว เอาว่าเว้ย ยวนแล้วไม่ยวนยา มาให้น้องนอนเท้าไป เจ้าช่อมาลิ คนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเทมาแกล้งยอก
โอเค แล้วก็เอาคืนอยู่ชั้นสาม
โอเคยืนยันใช่ไหมหวานยืนยันใช่ไหมอ่ะโอเคครับตามนี้ครับ ช่วงเปลี่ยนถ่ายปีนะครับระหว่างนะ มาแล้วก็พี่น้องชาวทางที คืนเดือนกายให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง ท้องลำบาก ใจจ้า ทอดแม่เลี้ยงน้อง อย่าเป่าเปลี่ยนกันรอตะวันไอ้ มา
ค่ะ ทำได้หมดตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะปรบมือให้
ให้พวกเราทั้งที่นี่และก็ที่บ้านทุกคนนะครับให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
สวัสดีปีใหม่ชาย ชาย ชาย
รักนะ